ใหม่เขาบอกว่าห้ามใช้แก๊สต้องใช้ electric อย่างเดียว เพราะฉะนั้นค่าไฟฟ้ามันคงแบบพุ่งกระฉูด มันบอกว่า electric อย่างเดียว โทรไปถาม เฮ้ยเย็ดแค่อะไรวะ เย็ดแค่ไอ้เหี้ยสถานทูตอะไรโดนระเบิดอ่ะเย็ดแค่ ไอ้เฮ้ เย็ดแค่ เอ้ยศาลพระภูมิอ่ะตรงเซ็นทรัลเวิลด์อ่ะเพื่อน เออจังนี้เลยอะ just now เลยอ่ะเฮ้ยก็ออกจากแถวนี้ดีกว่าแบบเห็นไม่ไหวละไปละ ไม่เอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปแล้วโทษทีโทษที เออ โอ้ my god